You are listening to the Library Podcast on The Article.
วันดีๆ เริ่มต้นที่นี่ Haus64 ผ้าปู แปดร้อย เส้นด้าย นุ่ม ลื่น เย็นสบาย ทำจากคอตตอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูบแล้วลื่นผิว ส้นเท้าแตกแค่ไหน ผ้าก็ไม่เป็นขุย Haus64 ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library PREMIUM CONTENT สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะไลบรารีเลิร์น ดอท คอม เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณ เป็นอิสระ
ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องนึงครับ ซึ่งผมเชื่อเลยว่าหลายคนน่าจะกำลังพบเจอมันอยู่ ซึ่งสิ่งนั้นครับมันคืออาการเหนื่อยล้านั่นเอง ผมมีโอกาสได้พบเจอกับบทความหนึ่งครับ ที่เขาพูดถึงอาการเหนื่อยล้า แล้วเขาก็บอกเลยว่าณปัจจุบันนี้ครับ มีคนพบเจอเรื่องของความเหนื่อยความล้าที่เขาจะต้องสู้กับงานประจำสู้กับปัญหาที่เข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนเลย แต่ว่าจริงๆแล้วครับ สิ่งที่มันเป็นตัวก่อให้เกิดความเหนื่อยล้าในชีวิตของเราเนี่ย บางทีครับมันอาจจะมาจากนิสัยเล็กๆ ที่เราทำในแต่ละวันก็เป็นได้ ซึ่งทางผู้เขียนครับเขาก็ได้ลิสต์ออกมาทั้งหมด เก้า สิ่งครับ หรือว่า เก้า นิสัยที่คนส่วนใหญ่อาจจะทำเป็นประจำ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นครับ คือสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้า นิสัยที่หนึ่ง not getting enough sleep นอนไม่พอครับ นี่ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะกำลังพบเจอกัน คือเรื่องของการนอนเนี่ยแน่นอนมันสำคัญมาก มันคือช่วงเวลาที่เราร่างกายของเราครับจะได้พักผ่อนจะได้รื้อฟื้นพลังงาน เพื่อพร้อมรับกับวันถัดไป ถ้าทุกวันนี้ครับใครที่ยังนอนไม่ครบถึง แปด ชั่วโมง นั่นคือสิ่งแรกที่คุณจะต้องแก้ครับ เพราะว่าการนอนให้ได้อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ถือว่าเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมครับ ที่ร่างกายของเราเนี่ยจะพักฟื้นได้ครบถ้วน แล้วทีนี้ครับ นอกจากจะนอนให้ครบ แปด ชั่วโมงแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การนอนในระยะเวลาเดียวกันในทุกๆวัน แล้วก็ตื่นนอนในช่วงเวลาเดียวกันในทุกๆวันครับ เพราะว่าร่างกายของเรามันจะมีเรื่องของนาฬิกาชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะนอนตีสามแล้วตื่นตอน สิบเอ็ดโมง มันจะมีความรู้สึกเหมือนกับการนอน สามทุ่มแล้วตื่นตีห้านะครับ แน่นอนความรู้สึกมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเป็นไปได้เลือกที่จะนอนในช่วงเวลาที่เท่ากัน แล้วก็ตื่นในเวลาที่เท่ากันครับ การทำแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้นาฬิกาชีวิตของคุณนั้นคงที่ แล้วคุณจะรู้สึกมีพลังงานมากขึ้นในแต่ละวันครับ นิสัยที่สอง overloading on caffeine รับสารคาเฟอีนที่มากเกินไป คาเฟอีนครับที่อยู่ในกาแฟแน่นอนครับมันสามารถช่วยให้เราเนี่ยเหมือนมีพลังงานมากขึ้นมีสติมากขึ้นในการทำงานใช่ไหมครับทำให้เรารู้สึกตื่นตัว แต่ครับถ้าเกิดเราดื่มคาเฟอีนที่มากเกินไปหรือว่าดื่มหลังบ่ายสองเป็นต้นไปครับ เมื่อนั้นมันจะส่งผลต่อการนอนของเราด้วยเพราะการดื่มคาเฟอีนตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปครับมันจะทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้ยากขึ้นหรือถึงแม้ว่าเราจะหลับเนี่ยเราก็อาจจะหลับลึกไม่มากพอซึ่งนั่นครับก็ส่งผลต่อการนอนของเราเช่นเดียวกัน นิสัยที่สาม sitting all day นั่งตลอดทั้งวันครับ การนั่งครับแน่นอนผมเชื่อว่าทุกคนทราบดีคนที่ทำงานออฟฟิศว่าการนั่งตลอดเวลามันมีผลต่อหลังของคุณและนั่นครับมันก็มีผลต่อเรื่องของพลังงานที่คุณส่งออกมาด้วยหรือว่าพลังงานภายในตัวคุณนั่นเองเวลาที่คุณนั่งอยู่เฉยๆครับร่างกายมันเหมือนจะเข้าสู่โหมดเรียกว่าพักผ่อนครับแล้วเมื่อนั้นคุณจะเหมือนร่างกายพอมันไม่ได้ใช้งานครับ energy ของมันก็จะ drop ลงเช่นกันก็คือเราจะมีพลังงานที่จะเอาไปใช้ได้เนี่ยน้อยลงเพราะฉะนั้นเราจึงเคยได้ยินบ่อยๆใช่ไหมครับว่าถ้าเป็นไปได้ เอ่อพยายามลุกทุกๆหนึ่งชั่วโมงครับอย่านั่งอยู่เฉยๆพยายามออกไปเดินเล่นพยายามออกไปเดินในสวนสาธารณะบ้างเพื่อที่เราครับจะได้รู้สึกปลอดโปร่งมากขึ้นแต่นั่นมันก็เกี่ยวกับเรื่องของกลไกในร่างกายของเราเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเวลาที่ร่างกายของเราขยับเนี่ยมันจะรู้สึกกระฉับกระเฉงมันจะรู้สึกว่าเราเนี่ยมีพลังงานมากขึ้นและนั่นครับมันเหมือนเป็นการพักผ่อนเล็กๆน้อยๆที่จะสามารถช่วยดึงโฟกัสของเรากลับมามากขึ้นนั่นเองครับ นิสัยที่สี่ neglecting hydration ดื่มน้ำไม่พอครับ การดื่มน้ำครับถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามซึ่งหลายๆครั้งครับก็รวมถึงตัวผมเองด้วยที่อาจจะดื่มน้ำไม่พอ และนั่นครับมันมีผลต่อความสามารถในการคิดของเรามีผลต่อเรียกว่าเอ่อพลังงานของเราด้วยเช่นกันครับเพราะว่าร่างกายของเราครับมีส่วนประกอบของน้ำเป็นส่วนใหญ่เลยถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดื่มน้ำไม่พอมันจะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเราอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดเราเห็นครับหรือว่าเรามีโอกาสได้เอ่ออ่านบทความที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยเรื่องของการดื่มน้ำมันจะอยู่ในอันดับต้นๆเลยเพราะว่าการดื่มน้ำนั้นสำคัญจริงๆครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อาจจะลองหาซื้อขวดน้ำแบบติดตัวเลยครับแบบพกพาที่คุณจะสามารถพาไปด้วยได้ทุกที่แล้วการทำแบบนั้นครับแน่นอนจะทำให้คุณสามารถดื่มน้ำได้ในปริมาณที่เหมาะสมซึ่งก็ควรอยู่ที่ประมาณสองลิตรต่อวันครับ นิสัยที่ ห้า neglecting self-care ละเลยการดูแลตัวเองครับ เรื่องของการดูแลตัวเองแน่นอนครับ มันเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจ มันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับ มันมีผลต่อ mood และ energy ของเราตลอดทั้งวันเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งครับที่อาจจะงานยุ่งมากและโฟกัสกับงานสุดๆ ถ้าเป็นไปได้ครับ อาจจะลองหาเวลามาดูแลตัวคุณเองบ้าง เพราะไม่เช่นนั้นครับ มันเหมือนกับการที่คุณเอารถไปขับครับ แต่คุณไม่เคยคิดจะดูแลมันเลย และเมื่อนั้นมันจะมีวันหนึ่งแน่ๆครับ ที่เครื่องยนต์หรือว่าอะไหล่บางส่วนมันจะเสีย แล้วเมื่อนั้นคุณจะไม่สามารถขับต่อได้จนกว่าจะซ่อมสิ่งนั้นเสร็จ ซึ่งแน่นอนครับ การซ่อมแซม มันเป็นสิ่งหรือว่ามันเป็นกระบวนการที่ใช้เวลานานสักพักหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเป็นไปได้ใช้ร่างกายของคุณอย่างเหมาะสม แล้วก็ดูแลมันด้วยครับ ออกกำลังกายให้พอเหมาะ ออกไป cardio ออกไปเดินเล่นบ้าง เดินให้ครบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวัน แล้วเมื่อนั้นครับ ผมเชื่อเลยว่าร่างกายของคุณจะรู้สึกดีขึ้น จิตใจของคุณก็จะรู้สึกดีขึ้นเช่นกันครับ นิสัยที่ หก running on stress เครียดตลอดเวลาครับ ความเครียดอันนี้แน่นอน ผมเชื่อว่ามันมีสถิติออกมาเยอะมากเลยว่ายิ่งโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ครับ ก็คือเขาจะมีความเครียดค่อนข้างเยอะ หรือแม้แต่คนที่เขาทำงานทั่วไปที่เขาอาจจะมีภาระหน้าที่ ความเครียดเป็นสิ่งที่จะเข้ามาหาเราอย่างแน่นอนครับ เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แต่เพราะเหตุนั้นแหละครับ เราจึงควรจะเรียนรู้วิธีที่เราจะจัดการกับมัน เพราะแน่นอนครับ มันจะเข้ามาแน่ๆ แล้วมันจะส่งผลต่อความรู้สึกของเรา ความนึกคิดของเรา บางวันครับ ถ้าเกิดเราเครียดมากเลยเนี่ย มันจะมีผลกระทบต่อการกระทำของเราอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะวิธีการที่เราคุยกับเพื่อน วิธีการที่เราคุยกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่ากับคนที่บ้าน เขาจะสามารถสัมผัสได้ เพราะฉะนั้นครับ มันจึงเป็นหน้าที่ของเราอย่างหนึ่งเลยที่ควรจะเรียนรู้วิธีการบริหารความเครียดตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกโฟกัสที่ลมหายใจ การนั่งสมาธิ การเขียน journal หรือว่าการออกไปท่ามกลางธรรมชาติครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนสามารถช่วยในเรื่องของความเครียดของเราได้ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ เราจำเป็นจะต้องรู้เท่าทันตัวเองครับว่าเรากำลังเครียดอยู่ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยละเลยความเครียดตรงนี้ไปแล้วเราก็ใช้ชีวิตต่อไปครับ โดยที่ไม่เคยหันกลับมาถามตัวเองเลยเนี่ย มันจะมีอยู่วันหนึ่งแน่นอนครับ ที่ความเครียดเนี่ยมันจะทะลุจุดสูงสุดแล้วเมื่อนั้นครับ มันจะมีผลกระทบต่อคุณทั้งวันแล้วคุณจะรู้สึกแย่อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเป็นไปได้ครับ พยายามคุยกับตัวเองบ่อยๆ หาเวลาที่คุณจะได้นั่งสมาธิ หาเวลาที่คุณจะได้เขียน journal เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจจริงๆครับว่าปัญหาที่คุณกำลังเครียดอยู่ตอนนี้ มาจากไหนกันแน่ และหาทางคอยแก้ไขมันอยู่เรื่อยๆครับ นิสัยที่ เจ็ด ignoring your social life ละเลยการเข้าสังคม สังคมครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก เราหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยสังคมมันดึงดูดพลังงานเราสำหรับใครที่เป็น introvert ใช่ไหมครับ แน่นอนผมก็เชื่อว่าเราก็ไม่อยากจะเข้าไปอยู่กับสังคมเยอะ ไม่อยากไปเจอหน้าคนอื่นเยอะ แต่สุดท้ายแล้วครับ เราทุกคนล้วนเป็นสัตว์สังคม เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่อย่างน้อย เรายังได้มีการปฏิสัมพันธ์กับใครสักคนครับ ได้พูดคุยได้ทำความรู้จัก หรือว่าได้เอ่อโทรหาเพื่อนได้คุยกับเพื่อน ผมมองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นเรื่องนึงครับที่จะทำให้เรามีความสุข เพราะว่ามันมีเป็น research ออกมาเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วครับ ความสุขของมนุษย์ครับล้วนขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์นั่นเอง ไม่ว่าเราจะ introvert ขนาดไหน เราล้วนต้องการใครสักคนครับอยู่ข้างๆ เพราะฉะนั้นครับถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้าเกิดคุณสามารถแบ่งเวลาส่วนหนึ่งจากงานของคุณมาได้เนี่ย อาจจะลองโทรหาเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมาสักพัก โทรหาครอบครัว หรือว่านัดกินข้าวกับใครสักคนก็ได้ครับ ผมเชื่อเลยว่าการกระทำเล็กๆเพียงแค่นั้นเนี่ยก็สามารถทำให้คุณรู้สึกมีความสุข และมีพลังงานมากขึ้นแล้วครับ นิสัยที่ แปด overlooking nature มองข้ามธรรมชาติครับ แน่นอนโดยเฉพาะคนที่อาจจะอยู่ในตัวเมืองหน่อยครับ อาจจะมีโอกาสเอ่อออกไปเดินเล่นตามธรรมชาติได้ค่อนข้างยาก ผมเข้าใจดีเลยว่าหลายๆครั้งเราก็อาจจะมองข้ามสิ่งเหล่านั้นไป แต่ว่าธรรมชาติครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นด้วยกับข้อนี้มากๆว่ามันมีผลต่อความรู้สึกของเราจริงๆนะครับ โดยเฉพาะในวันที่ช่วงเวลาไหนที่เราเครียดเนี่ย ถ้าเราออกไปนั่งที่สวนสาธารณะ หรือว่าไปเดินในสวน ถ้าเกิดคุณสังเกตความรู้สึกตัวเองดีๆ คุณจะรู้สึกใจเย็นลง คุณจะคิดหลายๆอย่างได้รอบคอบมากขึ้น และหลายๆครั้งอาจจะมีไอเดียครีเอทีฟต่างๆ เข้ามาในหัวคุณก็ได้นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กับพื้นที่สวนสาธารณะเหมือนผมเองครับ ก็สามารถหาลองซื้อเป็นต้นไม้ปลอมมาใส่ที่ห้องก็ได้นะครับ ผมว่ามันก็มีผลเหมือนกัน อย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็เริ่มที่จะหาซื้อต้นไม้ปลอมมาประดับห้อง แล้วก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ว่ารู้สึกอยากอยู่ห้องมากขึ้น รู้สึกว่าใจเย็นลง รู้สึกว่าสามารถควบคุมหลายๆอย่างในชีวิตได้มากขึ้น และแน่นอนครับ เพียงเท่านี้มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพลังงานมากขึ้นแล้วครับ นิสัยที่ เก้า overcommitting ความมุ่งมั่นที่มากเกินไปครับ จริงๆแล้วคำนี้ผมเชื่อว่าอาจจะมีความหมายหรือว่าความแปลที่อาจจะเหมาะสมมากกว่า แต่ความหมายของมันจริงๆครับ คือการที่ในหลายๆครั้งการที่เราพยายามมากเกินไป หรือว่าการบอกตัวเองว่าเราสามารถทำได้มากกว่านี้ กดดันตัวเองมากขึ้น สิ่งเหล่านั้นครับ อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่พอเราดูเผินๆอาจจะเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับ ทำให้เราได้เติบโต แต่สิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าก็เป็นได้ครับ เพราะว่าในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราอาจจะประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไป เราอาจจะตอบรับกับทุกสิ่งเลย แต่สุดท้ายเราอาจจะมาพบตอนผ่านไปสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์แล้วว่า เราไม่สามารถตอบรับหรือว่าทำได้ทุกอย่างที่เราอยากจะทำครับ เพราะว่าเวลาเรามีจำกัด เรามีพลังงานที่จำกัด และแน่นอนครับ เรามีความสามารถในการรับความเครียดที่จำกัดเช่นกัน เพราะฉะนั้นครับ อาจจะลองกลับมาถามตัวคุณเองดูว่าแน่นอนครับ คุณอยากเติบโต มันเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่ บางทีครับเราอาจจะมีเรียกว่าระยะเวลาที่เหมาะสมของเราอยู่ที่เราไม่ควรจำเป็นจะต้องเร่งรีบไปกว่านั้น เราทำงานอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมไม่จำเป็นต้องมากเกินไป เพราะเมื่อไหร่ที่มันมากเกินไปแน่นอนครับ มันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี และเมื่อนั้นคุณก็อาจจะเกิดอาการเบิร์นเอาท์ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นครับ ลองหาการทำงานครับที่มันพอดีหาจุดที่มันเหมาะสมไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปทำอยู่ในจุดที่เหมาะสมครับ แล้วเมื่อนั้นคุณจะสามารถ enjoy หรือว่าสนุกกับการทำงานมากขึ้น และแน่นอนเวลาที่คุณสนุก คุณจะสามารถทำมันไปได้นานอย่างแน่นอนครับ และนั่นนะครับก็คือบทเรียนจากบทความ เก้า สาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา ที่ทางทีมงาน The Library ครับ และตัวผมได้สรุปมาให้ จากที่ทุกคนเห็นนะครับว่าทั้ง เก้า นิสัยที่ผมได้สรุปมาให้เนี่ยมันก็เป็นนิสัยเล็กๆ ที่หลายคนอาจจะมองข้าม มันอาจจะดูไม่สำคัญนะครับ แต่พอเราทำไปนานๆกลายเป็นนิสัยเนี่ยเมื่อนั้นมันจะมีอิทธิพลหรือว่าส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างแน่นอน ซึ่งผลลัพธ์ครับก็คือความเหนื่อยล้าหรือความรู้สึกเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอาจจะลองเริ่มต้นด้วยการแก้เพียงแค่หนึ่งนิสัยก่อนครับ จากทั้งเก้านิสัย แล้วก็ค่อยแก้ไปเรื่อยๆครับไปทีละขั้น และผมเชื่อเลยว่าการแก้เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง นิสัยเนี่ยก็สามารถทำให้คุณรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง ในชีวิตประจำวันของคุณได้แล้วครับ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาเรียนรู้ไปด้วยกัน และหวังว่าพอดแคสต์ episode นี้จะสามารถช่วยให้ทุกคนหายจากอาการเหนื่อยล้าได้มากขึ้นนะครับ และสำหรับใครที่ฟังพอดแคสต์ของทาง The Library เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้เนื้อหาที่มันมีความเข้มข้นมากขึ้น ตอนนี้ครับทางเรามี PREMIUM CONTENT ซึ่งจะเป็นเนื้อหาสุด Exclusive ที่ทางเราตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ เพื่อให้คุณครับสามารถกลายเป็น the best version ของตัวเองได้ โดยจะมาอัปเดตให้ชมกันในทุกอาทิตย์ ซึ่งจะสามารถเข้ารับชมได้ครับ ผ่านเว็บไซต์ของทางเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะไลบรารีเลิร์น ดอท คอม และถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้ผ่านการอ่านครับ ก็สามารถหาซื้อหนังสือได้จากทาง The Library Shop เลยนะครับ ทุกหนังสือที่เรามีนั้นถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี และหวังว่าทุกคนจะได้อ่านสักครั้งในชีวิต ส่วนใครครับที่อยากจะเรียนรู้ผ่านการฟัง เป็นการฟังผ่าน Audio Book ก็สามารถใช้แอป Storytel ในราคา เก้าสิบเก้า บาท เป็นระยะเวลา สอง เดือน โดยสามารถกดได้ผ่านลิงก์ใต้ description เลยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่เข้ามาฟัง podcast episode นี้จนจบ สำหรับวันนี้ทางทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อน และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ สวัสดีครับ
Haus64 ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ติดตามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด แอท เอช เอ ยู เอส หกสี่